ป๋าแหง็มสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณน้องแตงกวาสวัสดีครับพบกับผมป๋าแหง็มและทีมงานที่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยตอนนี้ผมมาจู่โจมที่อำเภอปากช่องนครราชสีมาครับ
Okay.
จิบกาแฟแลรถไฟณปากช่องจังหวัดนครราชสีมาจุดเช็คอินบนเนินเขาใกล้กับวัดลำตะลองและสถานีรถไฟบันไดมาครับ
ซึ่งร้านของเราเนี่ยจะอยู่ไม่ไกลจากถนนมิตรภาพมากนักนะคะ เลยโลตัสปากช่องมานิดเดียวนะคะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายซอยเทศบาล1ค่ะ ขับรถตรงมานะคะ ลอดอุโมงค์ใต้ทางรถไฟนะคะ ขึ้นมาเจอวงเวียนและมีป้าย จิบกาแฟแรรถไฟปากช่อง
จากบ้านพักตากอากาศไร่ตอพอเพียงตกแต่งทีละเล็กทีละน้อยบรรยากาศดีก็ไม่อยากเก็บไว้ดูคนเดียวเปิดเป็นร้านกาแฟให้เพื่อนๆเข้ามาเที่ยวชมครับ
จะเรียนให้ทราบว่าจริงๆสถานที่แห่งนี้เนี่ยคือบ้านพักส่วนตัวค่ะ แล้วตอนนี้เรามีความรู้สึกว่าเราจะเห็นแก่ตัวเก็บไว้คนเดียวมันไม่ดีเนาะเราก็เลยเปิดเป็นร้านกาแฟเล็กๆ ให้คนได้เข้ามาชื่นชมบ้านของเรา ซึ่งเราได้ตกแต่งด้วยความรู้สึกออกมาจากเจ้าของบ้านจริงๆค่ะ
นี่มารบกวนเจ้าของบ้านใช่ไหม
อ๋อจะถือว่าเป็นการรบกวนนะคะ ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ทางป๋าแหง็มมาเยือน
ยินดีต้อนรับนักเดินทางนักท่องเที่ยวมานั่งจิบกาแฟดูรถไฟวิ่งผ่านทุกๆชั่วโมงครับ ที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 20 เชียงรายนายสมศักดิ์สุวรรณสุจริตประธานผู้ตรวจการแผ่นดินติดตามความคืบหน้าการดำเนินงานขับเคลื่อนโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับม.3 ประจำปี 2567 จังหวัดเชียงรายมีนักเรียนเข้าอบรมหลักสูตรช่างซ่อมและบำรุงรักษารถจักรยานยนต์ 20 คนคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการได้จัดหาวิทยากรมาช่วยสอนประสานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดหอการค้าจังหวัดและสถานประกอบกิจการในเครือข่ายรับเด็กที่จบการฝึกอบรมเข้าทำงานทันทีครับมีอาชีพมีรายได้ดูแลครอบครัวและตนเองครับ
Okay.
ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยททท.นายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการท่องเที่ยวและกีฬานายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนายชำนาญศรีสวัสดิ์ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและนางสาวฐาปณีเกียรติไพบูลย์ผู้ว่าการททท.ร่วมแถลงข่าวกิจกรรม Ignite Tourism Thailand TAT Skill Factory การพัฒนาบุคลากรในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเพื่อสร้างความประทับใจแก่นักท่องเที่ยวและเพิ่มมูลค่าการท่องเที่ยวไทยโดยจะจัดขึ้นในวันที่ 15 ถึง 16 มิถุนายน 2567 นี้นะครับที่โรงแรมแอมบาสเดอร์กรุงเทพมหานครนายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาบอกว่าเพื่อเป้าหมายสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวในปี 2567 อยู่ที่ 3.5 ล้านล้านบาทครับ
ปีนี้นะครับให้ได้ 3.5 ล้านล้านบาทนะครับหรือเชิญชวนนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวให้ได้อย่างน้อยๆ35 ล้านคน นะครับซึ่งเอา เป้าของปี ก่อนโควิดปี 62 ไปที่ตั้งใช่ไหมตอนนั้นเราได้2 ล้าน9นะครับ 2.9 ล้านล้านบาท ปีนี้ได้กระดิกเพิ่มขึ้นมาอีก6 แสน หรือ5 แสนนะครับ
ด้านนายพิพัฒน์ รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานบอกว่าจึงต้องมีการเตรียมความพร้อมพัฒนาบุคลากรเพื่อรองรับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวครับ
ขณะนี้ตัวผมเองกำลังทำเรื่องของงบกลางจากท่านนายกรัฐมนตรี 100,000 อัตราเพื่อจะมา upskill reskill ที่เกี่ยวกับภาคการท่องเที่ยว
และการขึ้นค่าแรง 400 บาทในภาคการท่องเที่ยวก็จะช่วยเพิ่มแรงจูงใจดึงแรงงานเข้าสู่อุตสาหกรรมท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นครับ
ในเดือนเมษาตัวผมเองเราประกาศค่าแรงขั้นต่ำไปที่ 400 บาทเฉพาะภาคโรงแรมแต่ในวันที่ 1 ตุลาคมผมได้ประกาศไปแล้วนะครับว่าเราจะขึ้นค่าแรงขั้นต่ำทั้งประเทศ ทุกภาคธุรกิจเมื่อรัฐบาลได้บริหารประเทศครบ 1 ปีผมมั่นใจเศรษฐกิจมีการขับเคลื่อนไปในระดับหนึ่งแล้วเศรษฐกิจเมื่อเดินได้ค่าแรงเราก็ควรจะต้องตอบสนองให้กับผู้ใช้แรงงาน
ค่าแรง 400 บาทกระตุ้นเศรษฐกิจพร้อมผลักดันประเทศไทยเป็น Tourism Hub จุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวทั่วโลกครับช่วงถามแรงตอบแรงค่าแรงขึ้นเป็น 400 บาทการส่งเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมก็ต้องเพิ่มขึ้นหรือเปล่าฟังนายมนตรี ฐิระโฆทัยบอร์ดประกันสังคมฝ่ายนายจ้างตอบครับ
แต่สุดท้ายแล้วมาถามผู้ประกอบการว่า ไหวไหม อย่างวันนี้ผมได้ยินมามีผู้ประกอบการเยอะมากเลยที่ค้างจ่ายประกันสังคม เพราะไม่มีตังค์ครับ เกิดวิกฤต
ค่าแรงเพิ่มจ่ายประกันสังคมเพิ่มนายจ้างลูกจ้างไหวไหมทุกฝ่ายช่วยชาวบ้านช่วยชาติบูรณาการนะครับเจ้านายปูนปูน